สำหรับหมุดหมายปลายทางที่ผู้ไปครั้งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านซ่องจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสถานที่แรกที่ผู้ไปนะครับก็คือสวนแสนสุขแคมปิ้งนะฮะโดยชื่อสวนแสนสุขนี่นะครับเขาไม่ได้ตั้งเอง แต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวนี่แหละที่เป็นคนตั้งชื่อนี้ให้ถัดออกมาอีกหน่อยนะครับก็คือเลอค่าวาเล่แคมปิ้งสถานที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ติดลำธารน้ำใสเห็นถึงพื้นเลยนะฮะ นี่คือ mermaid เหรอ เรียกปลาเหรอ นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมให้ทำอีกเยอะมากเลยนะครับ และมาถึงอีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือร้านเก็บกลับมาคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักเมนูหลากหลายนะครับ ที่บรรยากาศร่มรื่นอยู่ติดริมลำธารนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นการชาร์จพลังชีวิตที่ดีมากๆเลยนะครับ รวมถึงได้เห็นถึงการที่ชาวบ้านเนี่ยมีช่องทางในการทำมาหากินนะครับ ถือเป็นความร่วมมือที่ชาวบ้านได้รับจากธนาคารออมสินนะครับทำให้ผู้เข้าใจได้ว่าเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเป็นยังไงครับ